ค่ะ วันนี้นะคะ อัญญาจะมาเล่นอะไรนะ เล่นนิ้วโป้ง เล่นหานิ้วโป้ง นิ้วชี้กันใช่ไหมคะ อัญญาจะเป็นคนร้องเพลงหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ นิ้วโป้งอยู่ไหน นิ้วโป้งอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าช่วยไปเรียนไหนจะไปเรียนไหนไปก่อนนะสวัสดี
นิ้วชี้อยู่ไหน นิ้วชี้อยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าชุดไปเรียนไหนชุดไปเรียนไหนไปก่อนนะสวัสดี
นิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าชุดไปเรียนไหนชุดไปเรียนไหนไปก่อนนะสวัสดี
นิ้วนางอยู่ไหน นิ้วนางอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าชุดไปเรียนไหนชุดไปเรียนไหนไปก่อนนะสวัสดี
นิ้วก้อยอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าชุดไปเรียนไหนชุดไปเรียนไหนไปก่อนนะสวัสดี
bye bye
แม่ยังไม่จบเลย
เอ้าไม่จบเหรอ ทำยังไงถึงจะจบ
ฮะ
ทำไงจบ bye bye เพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆแล้ว สวัสดีค่ะ ก่อนนอนนะคะ เพื่อนๆไปเล่นกันนะ บอกสิ บอกสิ
แม่ยังจะไม่จบเลย
เอาจบยังไง